สี่ตัวข้ามถนนอยู่
สไนอยู่หน้ากูสไนอยู่หน้ากู
สไนสไนอยู่ถนนแล้วทำ
ผมกดแล้วเดี๋ยวผม
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
รอรอมันวิ่งเข้าบ้านแดงสามตูยิงเลย
เต็มเลย
ถามถามวิ่งไปดิถามวิ่งตรงเลยวิ่งเข้าต้นไม้ให้ได้เร็ว
ได้แล้วได้แล้ว
ตาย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 มันนอนนิดมันนอนนิดตายตายตาย
ไปดิไปดิ
ไปเก็บนี้ไปเก็บนี้
ตายหมดตายหมดตายตายตายหมดแล้วมาตายมาตายมาตายหมดแล้วตายหมดแล้วตายหมดแล้วโอ้โหใครใครยิงตายอีกตัวอ่ะ
ไกลไกลยิงตายไกลยิงตัว
ตายอย่ายืนนิ่ง
ไปอยู่เขาในต้นไม้ขาวตรงนี้มีตัวนึง
ตายตายตายต้นไม้ขาวตาย
ตายตายตายหมดตายตายหมดแตก
ใครอยู่บนหัวมันอ่ะใครอยู่บนหัวมันอ่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งจุดตายหนึ่ง
ไม่มีกระเป๋าเหรอใส่
ใส่ไม่ได้เนี่ย
ไม่ยอมกันแล้วอยู่ฝั่งนู้นอ่ะใครไม่รู้อ่ะ
โอ้โหยิงยิงยิง
แตกพี่เต๋
การมาช้าชิบหายเลยคนนึงไงเหี้ยกูสายดันวิ่งเข้าไปตั้งบังเกอร์
ดันมีเต้พี่เต๋
ตายดีตายตายหนึ่งเหลือตัวเดียวเหลือผู้หญิงตัวเดียวเหลือผู้หญิงตัวเดียว
ไอโอ้สองตัวนึงอ่ะมีตัวนึงอ่ะข้างกำแพงอ่ะ
ไม่ได้เอาไม่ได้เอามา
ตาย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 
เออโอเค
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วตาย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 
เลือดดิไปแล้วตายหมดไหม
ตาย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 ไปเก็บให้ตายเก็บให้ตายเก็บให้ตายตายตายหมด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 ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปคุณยิงเราตายไป
ดูชื่อสามตัวชื่อเต็มเต็ม
มันคงตะลึงเลยเห็นแล้วเข้าไปกันแบบแตกแตก
ตายหมดตายหมด
แตกแตกแตก
โอ้โหเดี๋ยวนะอย่ามาเก็บนะดูศพก่อนนะ
ไอ้เต้เต้
มาละว่า
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
เพิ่มตรงนี้ก็มี
เข้ามาแล้วข้างหลังรวบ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 
ตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
แตกหมดแตกหมดโอ้โหไอ้ตาเก็บไปสามอ่ะ
ตายเลยหลังว่าเริ่มมีติดเลยอ่ะ
โอ้โหแต่บ้านบ้านขาวมาแล้ว วีเอสพิษยังโหวีเอสอ่ะ
โอ้ตายเลยกู
ติ๊กตาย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 เดี๋ยวมาตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มาเล่นสองไม่ตาย
ตายแล้วไม่ตายเหรอ
ไม่ตายเจ็บ อะไรกันวะ
โอ้แตกแม่งวิ่งวิ่งมาจากไหนวะ
มันนี่โซโซล้อโซล้อมันนี่ผม
เต้บ้านหนึ่ง
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เซิร์ฟไหน
โอ้แม่ง
ตายหมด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 
เราใช้ที่เกิดลงได้ปะ
อยู่แดงของมันแล้ว
ผมอยู่แดง
ตามมาแดงสอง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 โยกมาแดงสอง
เฮ้ยใครก็ได้
โยกมาแดงสอง
ขอยาก่อนขอยาก่อนโอ้โหไม่พอใช้
ตาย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 
มันรู้สึกว่ามันจะโดน
หน้าเขาเต็มเลยไปไม่ได้หรอกเต็มเลย
อย่างนี้แหละคนเรา
เต็มมาเฮ้ยหินกลางเขามีนะหินกลางเขามีหินกลางเขามีนะตรงนี้เลย
เฮ้ยในบ้านยังอยู่ในบ้านยังอยู่
เขาสามจีลงไปลูกตัวนึงเขาสามจีลงไปลูกตัวนึงระวังหลังแล้วกัน
แตกหนึ่งแตกหนึ่ง แตกสองแตกสองในบ้านแตกสอง
สวยนะชัย
ต้นไม้ใหญ่ตัวหนึ่ง เอา
ตาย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 
แตกแตกแตก
มาเขาดันมา
ตายตายแตกสอง
เราก็มา
แตกแล้วเหลือเหลือเหลือติ้งแดง
เสียอะไร
แอะ
เขาทุกคนยังวะ
เด็กที่ติดไว้
อาวุธหนูแม่ง หมวกกับเธอ
กูนึกว่าตัวปีเขาก็เลย
เขาลูกตายเขาลูกตาย
สวยสวย
เวียตาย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 
ลงสองลงสองลงสอง
ตายสองตายสอง หน้ามันแดงระวังหน้ามันแดงระวัง
แม่ของ
เหล่าไฟ
หลัง
ตายสองไอ้ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ศพอยู่ไหน
ตายตาย โอ้ยเดี๋ยวตายว่ะ
เนี่ย
ตายเว้ยรับยี่สิบ
ตายสามตายสามเฮ้ยไอ้ไอ้ตายตายตาย
เต็มเต็มที่เต็มท้ายเต็มท้าย
ใช้ใช้ขวามา
พยายามหมดแล้วว่ะ เริ่มไหนนะเก้าเจ็ดใช่ไหมใครมีตัวหินตัว โรยเก้าเจ็ด
ตายเสียตายหมดเลย
โอ้โหยาหมด
พุ่มตายเสียพุ่มตาย
เก็บอีลิทไว้หน่อยดิ
เก็บได้เก็บได้
เล็กไอ้เหี้ยไอ้ติดเนี่ยหรอยิงแม่งไม่ได้โยก
เอาเอาสองฝั่ง
โอ้ยระหว่างมันเลยอะ ฝั่งเลยเอา
ตายหนึ่งตายหนึ่งเรียกตายหนึ่ง
โตแล้วกลับมาแล้ว
ไม่น่ากูตัวนึงกระโดดมาแล้วกระโดดแล้วกระโดดมาได้แล้ว
ตายตายตาย
สวย
โยกไปแล้วนะ
ตายตายตาย
เอามาเกิด
ห้ามตายห้ามตายคุณหนีไว้คุณหนีไว้
เย็นเย็นเลย
แล้วกูระเบิด
กระเป๋าอย่างหันงาน
ก่อนไป
กูไม่รู้กูไม่รู้กูไม่รู้กูยิงอยู่
ไม่รู้เหี้ย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายหนึ่ง
กูบอกแล้วกันเถอะ ตายแตกตายแตกตายแตก ตายแตกแล้วเย็น
จากตรงไหน
ตรงไหนตรงไหน
ตรงหินข้างหน้าพวกมึงอ่ะ มันมีคนวิ่งช้ามัน
คนตายหนึ่งคนตายหนึ่ง
มีคนหินตัว
ตายหนึ่ง
โอ้โหเกิดกับกูสามตัวเย็ดแม่เย็ดแม่
เราย้อนเนาะ
ตายตายนะตาย
ไม่มีใครช่วย
เฮ้ย
ตาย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 
ผมเลย
ตายหมดตายหมดตายหมด
ไปขวาไปขวานี่ไปขวาไปขวา
ตาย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 
สวยเฮียกูลังใจ
มันจะต่อยมึงนะ
เฮ้ย
มีคาตา
เฮียโอ้ย
ตาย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 
เฮ้ยแม่อะไรวะ
กูตายข้างล่าง
ตาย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 มาตาย
กูจะเก็บของกูไม่เอาปืนมาเห็นไหม
ตายตายแล้วยี่สิบ
ข้างล่าง
ตายตายตาย
เหี้ยยาหมด
To the daylight, show you how it's done right. Pegboard nerds on a beat and give me one mic. One Asian, one Latin, and one white girl with a couple of bottles. Yeah, that's a fun night. Ha, yeah, we are one. When the club shuts down, nah, we ain't done.
ตายหนึ่ง
By the ink where we are from. Copenhagen to Vegas, we in a race with the sun, and you know I'm trying to win. I push myself to the limit. A couple shots of Patron and a couple bottles of Guinness. We going harder
ตายตายหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
the fittest, raising the toast to the sky, sun rising up in the distance.
เหลือข้างนะ
People all here for the same reason. When you hear the beat drop,
โหลโหล
ตาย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 
in the air and the girls screaming and everybody in the clouds that never stop dreaming. Let's go.
ที่เขาตายหนึ่งที่เขาตายเผิงเยอะเลย
ตก